กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสวัสดีเอฟซีเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกับบ่าวต่ายบรรยากาศยามสวยๆ จักหน่อยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ตั้งวงกบเลยพี่น้องเอ้ย ตั้งวงกบด้านนี้ พ่อน้องลำแน่พี่น้องเพิ่นมาซอย แล้วก็พ่อน้องบิว ตอนนี้กำลังสิก่ออยู่พี่น้องเอ้ย หากะตั้งวงกบแล้วกี้หั่นพี่น้อง ซอยกันตั้งวงกบ ตัวนี้คือว่าเฮาก่อมื้อวานนี่แหละพี่น้อง ก่อแล้วเมื่อวานนี้ ตัวนี้ก็ อ้ายหล้าเพิ่นก็มาก่อซอยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ วานนี้ก่อสองสามคนกับน้องๆ แหละ กับแม่เนี่ยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ซอยกันคนละไม้คนละมือพี่น้อง น้องสันติ
สบายดีปะลุง
เอ้ย อุ้ยเพิ่นก็มาซอยพี่น้องเอ้ย ซอยขนดินบล็อกพี่น้อง ขนอิฐบล็อกซอยพี่น้อง ตอนนี้กำลังเริ่มก่อพี่น้อง เฮาก็จักหน่อยเฮาสิได้ไปก่อด้านนั้นแหละพี่น้อง ตั้งแล้วเรียบร้อย ทางด้านกะ ทางข้างนี่ก็ตั้งแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ที่เหลือก็มีแต่ก่อบัดนี้พี่น้อง วิธีการตั้งเฮาก็สิเน่งเปียกด้านลุ่มแล้วก็ด้านเทิงพี่น้องเอ้ย แล้วก็หย่อนดิ่ง หย่อนดิ่งแล้วก็ดิ่งได้แล้วเฮาก็จับน้ำเที่ยงเบิ่งอีกรอบหนึ่งพี่น้องเอ้ย เพื่อความมั่นใจแหละครับ ว่าเที่ยงหรือบ่เที่ยงพี่น้องเอ้ย มันต้องเฮ็ดไปตามขั้นตอนของมันพี่น้องเอ้ย คันเฮาเฮ็ดไปตามขั้นตอนของมันนี่มันคือว่าสิโอเคเลยได้พี่น้องเอ้ย ถ้าว่าเฮาเฮ็ดบ่ถืกขั้นตอนก็คือว่าแหละพี่น้อง เฮาข้ามขั้นตอนมันก็สิโอกาสผิดพลาดก็สิมีหลายพี่น้อง เน่งเปียกลุ่มเปียกเทิงพี่น้องเอ้ย แล้วก็หย่อนดิ่ง หย่อนดิ่งแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายคือจับน้ำเที่ยงพี่น้องเอ้ย จับน้ำเที่ยงใส่ก็ถือว่าแล้ว จบเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย พร้อมก่อแล้วตัวนี้ครับพี่น้อง ตัวนั้นก็ตั้งเสา ตั้งแล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ตั้งวงกบ วงกบหั้นนี่แหละ ก็พร้อมก่อ ตัวนี้ก็คือว่าเฮาก่อแล้วแล้วเมื่อวานนี้พี่น้องเอ้ย เฮาก็สิได้มาก่อด้านนี้แหละพี่น้องเอ้ย บาดนี้ ว่าพ่อนางลำเพิ่นก่อด้านนั้นพี่น้องเอ้ย ที่เฮาก่อเฮาก็สอดเหล็กสอดหยังแบบซี้แหละพี่น้องเอ้ย เพื่อความมันเหนียวทนทาน แล้วก็บ่ให้ฝาเฮายุบหรือว่าสิพังสิหยังได้พี่น้องเอ้ย เฮาใส่เหล็กแบบซี้มันก็แน่น ด้านนี้ก็มีแต่สิมัดเหล็กพี่น้องเอ้ย แล้วก็เข้าแบบได้พี่น้อง โอ้ พ่อน้องบิวเพิ่นสิมาก่อตัวนี้พี่น้องเอ้ย
เบิ่งพี่น้องมาทางนี้เลยไหน
พ่อน้องบิวเพิ่นสิมาก่อด้านนี้พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง พบกันเช่นกันเด้อพี่น้องเอ้ย
สิมาก่อด้านนี้พี่น้องเอ้ย
แม่นแหละ เพราะว่าประตูเฮาใส่สองด้านอยู่พี่น้อง แต่กะเฮากะใส่สวยใส่กัน แม่น ตัวหนึ่งอยู่ทางพี้ และอีกด้านหนึ่งจะอยู่มุมข้าง เพราะว่าบ่อยากให้มันเซิงกัน เฮาใส่สวยเอา
แม่น
เพราะว่าคันสิบ่ใส่พัด มันจะเข้าทางหลังทางหน้า มันเฮือนเฮาบ่กว้างบ่ได้ เฮาก็ใส่ไว้ดีกว่าพี่น้องเอ้ย เพื่อว่างานนี้เป็นเวียกเป็นงานเข้าทางหน้าทางหลังให้มันได้เบิด
แม่น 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 เครื่องของก็ยังบ่ทันได้เมี้ยน จัดเมี้ยนเป็นที่เป็นทางพี่น้องเอ้ย ก็ยังปะไว้ก่อน
มันยังบ่ลงตุงติงอยู่พี่น้อง เอาเคลียร์ตัวนี้ไปเรียบร้อยแล้ว เฮาจั่งปูพื้นตัวนี้ จั่งเอาเข้าทางนี้เลย บัดนี้เครื่องของทุกอย่างที่ว่ามันสิเปียกสิหยัง เฮาจั่งพากันเอาเข้า
แม่น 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 อุปกรณ์หาอยู่หากินก็หลายอย่างหลายอันพี่น้องเอ้ย
เบ็ดแห
จั่งใดก็ยังบ่รู้พุงพัวอยู่พี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ คือว่าเฮ็ดแล้วเป็นที่เรียบร้อย เป็นที่เป็นทางพอแล้วพี่น้องเอ้ย จั่งสิได้จัดเมี้ยนระเบียบ น้องบิวพี่น้องเอ้ย
สบายดีป้าลุง
ขนอิฐบล็อกให้พี่น้อง กับน้องสันติ ทางด้านใน ทางด้านหน้านี่ก็ดินหาก็เริ่มแห้งๆ พี่น้องเอ้ย ก็เริ่มแห้งๆ หาก็เริ่มแน่นๆ พี่น้อง แต่ว่ามันยุบลงก็หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ เป็นแตกเป็นแหงนี่ คือว่าตัวนี้คือว่าดินยุบลงพี่น้อง ความจริงแล้วเฮาใส่จนล้น จนเหลือพุ้นใดพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเฮาเอาน้ำใส่มันก็ยุบลงเนาะ ว่ามันเป็นโพรงเป็นหยังทางพื้นมันก็สิยุบลงพี่น้อง ก็ย้อนแบบซี้แหละเฮาจั่งหมาน้ำหมาหยังพี่น้องเอ้ย ถือว่าบาดนี้คือว่าแน่นแล้วพี่น้อง ถ้าว่ามันยุบลงแบบซี้ พื้นดินมันยุบลงแบบซี้แล้วมันก็สิแห้งสิหยัง แล้วก็เฮาก็สามารถเทพื้นได้พี่น้องเอ้ย บาดนี้คือว่าดินมันอยู่โตแล้วบาดนี้ บัดนี้มันแห้ง ถือว่าเฮาก่อด้านหลังแล้วสำเร็จแล้ว เฮาก็สิได้มาเทพื้นพี่น้องเอ้ย เทพื้นด้านหน้า เทพื้นด้านหน้าแล้วเฮาก็เคลียร์ด้านหลัง แล้วก็เทพื้นด้านหลังต่อพี่น้องเอ้ย พอดีว่าเฮาก็มาเที่ยวด้านหน้าคือว่าแหละพี่น้อง เฒ่าแม่เพิ่นก็ทำความสะอาดพี่น้องเอ้ย
สบายดี สบายดีพี่น้อง ไปดังไฟนึ่งข้าวก่อนให้เพิ่น
<coughs> ทำความสะอาดแล้วเพิ่นก็สิดังไฟ ดังฟืนดังไฟ นึ่งข้าวนึ่งน้ำพี่น้องเอ้ย ไม้ตอกหอกตาก็ยังเมี้ยนบ่ทันเป็นที่เป็นทางดอกพี่น้อง เพราะว่าเฮา
ยังบ่แล้ว
อยากให้มันแล้วซะก่อน คันว่าเอาไปเมี้ยนจักหน่อยก็ได้ขนมาคือเก่า คือว่าแหละ ก็เลยว่าให้มันแล้วก่อนพี่น้องเอ้ย ป๊าดโธ่ อันนี้สวนครัวเฒ่าแม่นี่ก็พี่น้องเอ้ย หมากอันนี้ อันมะเขือเทศ เฮาก็ว่าหมากอันนี้ หมากอันนี้อยู่เนาะพี่น้อง มะเขือเทศนี่ก็สุกแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นหมากบวบพี่น้อง บวบขึ้นตามกำแพงเลย โอ้ บ่ได้ใส่ค้างใส่หยังพี่น้องเอ้ย พ่อน้องบิวเพิ่นก็ก่อถ่าพี่น้องเอ้ย เฮากะสิ จักหน่อยเฮากะสิไปซีฮูซีหยังพี่น้องเอ้ย ใส่เหล็กมัดเหล็กแล้วพี่น้องเอ้ย บาดนี้
เทคานไว้รอ
สิได้ ซีฮูมัดเหล็ก แล้วก็สิได้เข้าแบบเทคาน แล้วก็ตั้งวงป่องเยี่ยม หรือว่าหน้าต่างหั้นแหละพี่น้อง บ้านเฮาสิเอิ้น นิยมกันเอิ้นว่าป่องเยี่ยมเด้อพี่น้องเอ้ย ก็คือกับหน้าต่างหั้นแหละพี่น้อง ก็อันเดียวกันพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเขามักเอิ้นแบบซี้บ้านเฮา
หน้าต่างมันสิเป็นภาษาอันของบ้านเพิ่นพี่น้อง
แม่น แต่ว่าเอิ้นแบบใดก็ได้คือว่าแหละพี่น้องเอ้ย
แต่สิหน้าต่างหรือป่องเยี่ยมก็เฮาต้องเข้าใจว่าความหมายอันเดียวกันพี่น้อง
แม่นแม่นแม่น ตอนนี้ก็กำลังเริ่มก่อพี่น้องเอ้ย เฮาก็ช่วยกันตั้ง ความจริงแล้วเฮาก็กะเกียมแม่นแต่มื้อวานนี่พู้นแหละพี่น้องเอ้ย ตอกตะปูตอกหยังแล้ว แต่ว่ามื้อเช้านี่มาก็เฮาก็พากันจัดตั้งเนาะ
จัดตั้งแต่งแบ่งใส่สิเอาส่ำใด
แม่น เฮาก็ต้อง
ตั้งระดับน้ำแข็งของแต่ละอัน แล้วก็หารใส่กันพี่น้องให้มันเต็มกัน
เฮ็ดไปทีละขั้นตอนแหละพี่น้องเอ้ย คันเฮาเฮ็ดข้ามขั้นตอนมานี่ ความผิดพลาดมันก็สิมีหลายพี่น้องเอ้ย คือเฮาเว้าไปหั้นแหละพี่น้อง มันต้องได้แบบว่าเฮ็ดตามขั้นตอนพี่น้องเอ้ย หนึ่งมาก็เน่งเพียกลุ่มเพียกเทิงพี่น้อง เน่งเพียกลุ่มเพียกเทิง แล้วก็สองมาก็ดิ่งเนาะ
แม่น
สามมาก็ระดับน้ำเที่ยง เฮาก็จับใส่เลยพี่น้องเอ้ย
โตดิ่งนี่ถือว่าขาดบ่ได้พี่น้อง เฮาต้องใช้ จำเป็นต้องใช้เลย คันเฮาตั้งวงตั้งหยังต้องใช้ ต้องการใช้ดิ่งเพื่อว่า อยากฮู้ว่าความเที่ยงความอันน่ะของวงเฮานี่ให้มันเข้ากับ ความเที่ยงของสายดิ่ง เพราะว่าดิ่งนี่มันจะ 100 ส่วน 100 เลยแหละพี่น้อง ความเที่ยงของดิ่ง
แม่นแหละ
หารแบ่งทางเทิงให้มันเทิง ให้มันส่ำกัน แทกเบิ่งวงมันปุ๊บ แล้วก็จุดใจกลางของมัน มันตกอยู่เท่าใดก็เอาจุดใจกลาง แล้วก็ลงมาแทกตัวนี้ แล้วก็หมายเบิ่งเท่าใด แล้วก็หารเบิ่งจุดใจกลางของมัน แล้วก็ตอกตะปูเน่งๆ ลงมา คือบ่าวต่ายเพิ่นแบ่งไว้ดีเด้พี่น้อง
นี่พี่น้อง จุดกลาง
จุดใจกลางของวงทางลุ่ม
นี่เฮาหมายแม่นนี่พี่น้อง
หมายไว้อยู่นี่
อันนี้คือเปิด
ตัวเทิงนี่ก็คือตะปูนี่แหละพี่น้อง นี่ ก็คือเคิ่งของวงนี่
เคิ่งกลางพี่น้องเอ้ย
เฮาจะห้อยสายดิ่งใส่หั่น หย่อนลงมาให้มันตัดกันกับตัวนี้
แม่น ถ้าว่าสายดิ่งเฮามันเซิงกับจุดใจกลางนี่ถือว่าโอเคเลย
มันก็จะตรงกับเส้นที่ว่าเฮาหมายไว้พอดีเลย ถ้าเกิดมันยับมานี่ มันยับมาส่ำนี้ก็แสดงว่ามันบ่เซิง
มันเอียง
มันมีข้างต่ำข้างสูง เฮาต้องฮองขึ้นใส่พี่น้อง
แม่น แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายคือว่าจับระดับน้ำเที่ยงพี่น้องเอ้ย
แม่น จับระดับน้ำเที่ยงหลัง
เพื่อความมั่นใจแล้วก็เพื่อความแน่นอนพี่น้องเอ้ย
จับน้ำเที่ยงนี่ก็คือ เพื่อว่าย่านมันโยกเยกจังซี่เด้พี่น้อง มุมมัน เพิ่นยึดมุมไว้อยู่ แต่ว่าลางเทื่อมันมุมมันบ่สาก มันก็จะมีการโยกเยกเนาะ
แม่น ตีนมันหุบ มันก็นิ่งติงได้
แม่นแหละ เฮาก็ต้องจับระดับน้ำเที่ยงเบิ่งสองหัวว่า มันสิส่ำกันหรือบ่ คันจับเบิ่งแล้วมันส่ำกันสูสีกันแล้วก็โอเคกัน ก็ถือว่าส่ำนี้ก็เที่ยงพี่น้อง
ถือว่าได้เรื่องพี่น้องเอ้ย
แม่นๆๆ แต่ก็ยังได้ลำเบิ่งอีกรอบหนึ่งเด้อพี่น้อง
แม่น
ก็ว่าได้
เฮาก็เบิ่งโดยตาเปล่านำแน่พี่น้องเอ้ย
เพื่อว่าให้มันกินกันกับส่วนที่ว่ามันตั้งไว้ก่อน
แม่นๆๆๆ แล้วก็ โอ้ มื้อนี้ก็มีแขกมาเยี่ยมมายามเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ ว่าที่ป้าสนีพี่น้องเอ้ย แล้วก็แม่น้องแก้มบุ๋มพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
มาแบบว่าลอยมาพี่น้องเอ้ย สายลอยพี่น้องเอ้ย ลอยมาแบบบ่ได้บอก
สายลอยสายหลอก
<laughs> ลอยก็บ่เป็นหยังดอก คะแนนอย่าเฮ็ดแบบว่าเพลงอันนั้นนะ ล็อกออนซอนหั้นเด้ เมียหาว เมียหาวหั้นเด้ จะได้เอาแหไปหลอกหว่านเอา สิจับบ่ได้ก็จับบ่ได้ เอาแหหว่านจึงจะจับได้ น้องบิ๊กบูมอิหยังอะน่ะ น้าไพเพิ่นก็มาแนมเบิ่ง มาเบิ่งนำพี่น้องเอ้ย พากันนั่งอยู่เฮือนอยู่ซานพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปไสมานี่
อากาศก็สิหนาวๆ
แม่นแม่นแม่น มื้อนี้เป็นแบบว่าครึ้มๆ คล้ายๆ ฝนสิตกเนาะมื้อนี้เนาะ พ่อน้องลำก่ออยู่พี่น้องเอ้ย พ่อน้องลำเพิ่นก็ก่อทางด้านนี้พี่น้อง ก่อคนละด้านกับพ่อน้องบิวพี่น้องเอ้ย จักหน่อยเฮาก็สิเจาะนี่แหละพี่น้อง ใส่ เจาะตัวนี้ แล้วก็สิใส่เหล็ก แล้วก็สิได้มัดเข้าแบบเทคานเลยพี่น้อง เทคานแล้วเฮาก็สิได้ตั้งวงขอบหน้าต่างพี่น้อง แล้วก็สิได้ก่อต่ออีกพี่น้องเอ้ย หน้าต่างนี่คือเฮาสิเฮ็ดเป็นสองบานพี่น้อง เพราะว่าเฮาสิเฮ็ดแบบให้มันเข้ากับเฮือนใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย คันว่าเฮาใส่สามบานแล้วมันสิบ่เข้ากับเฮือนใหญ่ครับ มันก็สิเป็นคนละรุ่นคนละอย่างกันพี่น้องเอ้ย ก็เลยสิให้เป็นสองบานพี่น้องเอ้ย กำลังซ่อยกันพี่น้องเอ้ย คนละไม้คนละมือ พ่อน้องเดือนเพิ่นบ่ค่อยสบายปานใด เพิ่นก็เลยบ่ได้มาซ่อยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ แต่กะบ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย แบบถ้าเพิ่นอยู่ดีมีแฮงเพิ่นก็มาซ่อยเก่าหั้นแหละพี่น้อง
วิว วิว เอาน้ำออกมา เออ เอาจอกให้เลย เอาจอกให้เลย
กำลังซ่อยกันพี่น้องเอ้ย ถือว่าเฮาเคลียร์ผาเคลียร์หยังแล้วพี่น้องเอ้ย เฮาจั่งสิได้เทพื้นต่อ จั่งใดกะเบิ่งไปนำกันเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย เฮาก็เฮ็ดไปทีละขั้นตอนจั่งซี้แหละพี่น้อง คันมื้อวานนี่ก็โป๊ดโต้พี่น้องเอ้ย ส่ำอยู่ในกลางป่ากลางดงพี่น้อง เสียงแมงจักจั่นฮ้องสนั่นหวั่นไหวเลยวานนี้ อากาศร้อนๆ แดดๆ มันก็เลยฮ้อง ถ้ามันฮ้องอยู่กกไม้ต่ำ เฮาก็สิเอายางติดเอาซะดอกพี่น้องเอ้ย แต่ว่านี่มันฮ้องอยู่ปลายม่วง โอ้ย มันสูงพี่น้อง ก็เลย <laughs> ปล่อยมันฮ้องต่อไปพี่น้องเอ้ย พ่อแม่พี่น้องว่าวิธีเฮ็ดยางตังเฮ็ดจั่งใด วิธีเฮ็ดยางตังก็บ่ยากพี่น้องเอ้ย ง่ายๆ เลย เอายางไม้ ยางต้นไฮ หรือว่าสิเป็นยางหมากเดื่อพี่น้องเอ้ย เอามาผสมกับน้ำยาง น้ำยางคือว่าเราเจาะเอาจากต้นยางหั้นแหละพี่น้อง ต้นยางหรือว่าต้นกุง มาผสมใส่กันแล้วกะเอาไปค้างไฟพี่น้อง มันก็สิเป็นเหนียวๆ เหนียวๆ เหนียว จนได้ที่พู้นแหละพี่น้องเอ้ย มันเหนียวได้ที่แล้วมันก็จั่งติด เอาไปติด เอาไปว่า มันก็สิติดได้พี่น้องเอ้ย เอาล่ะพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็สมมาพาควรแล้วเนาะ บ่าวต่ายสิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย บ่าวต่ายสิได้กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
ไปก่อนพี่น้องเอ้ย